น้องๆ หลายคนอาจจะอยากลองทำ Mock Exam แต่ก็กลัวว่าถ้าเกิดคะแนนไม่ดีขึ้นมา เอ๊ะ เราจะท้อแท้จนไม่อยากไปต่อหรือเปล่านะ จะมีคนที่เปลี่ยนคะแนนที่ได้เป็นพลังบวก สู้จนติด M วิทย์และ K วิทย์ได้จริงหรอ พี่เออยากบอกว่า จริงค่ะ เรามาทำความรู้จักกับพี่วีวีกัน พี่วีวีหรือพี่เปมิกาฟง มาจากโรงเรียนสตรีวิทย์ ปัจจุบันเป็นนักเรียนโรงเรียนกำเนิดวิทย์เต็มตัว ตอนแรกที่พี่วีวีเริ่มสอบ Mock Exam พี่วีวีได้คะแนนเพียง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่พี่วีวีก็ไม่ท้อ คอยเช็คจุดที่ทำไม่ได้และฝึกหัดเพิ่มเติมจนคะแนนดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะมีช่วงที่ลงบ้าง ท้อบ้าง แต่พี่วีวีก็ยังคงฮึดสู้จนโค้งสุดท้าย และทำคะแนนไปได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสอบติดเป็นตัวจริงทั้งของ K วิทย์และ M วิทย์กันเลยทีเดียว พูดแบบนี้อาจจะยังไม่เชื่อ เรามาฟังบทสัมภาษณ์สั้นๆของพี่วีวีกันค่ะ
มันจะมีการแข่ง mock exam ในหลาย ๆ ที่เนาะแล้วก็หลาย ๆ คนก็จะบอกว่าเฮ้ย ควรจะไปแข่ง mock exam ไหมควรจะไปลองสนามลองสอบดูไหมในมุมพี่วีวีเนี่ยมองว่าคนที่อยากเป็นตัวจริง M วิทย์ K วิทย์เนี่ยควรจะลองสอบ mock exam หรือเปล่าแล้ว mock exam มันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
คิดว่าควรจะลองสอบ ถึงเราอาจจะยังคิดว่าตัวเองไม่พร้อม แต่เราก็ควรจะลองฝึกเพื่อที่จะรู้ว่าแบบมันเหมือนเป็นการจำลองก่อนที่จะสอบจริงๆ ทำให้เราได้ลองวางแผนเวลาการวางกลยุทธ์ในการทำข้อสอบ แล้วก็พอสอบเสร็จเราก็จะพอเข้าใจความสามารถของตัวเองว่ามันจะมีตรงไหนที่เรายังทำไม่ได้บ้าง เอาเวลาที่เหลือเราจะมาเน้นตรงไหนได้ดีกว่า
อืมทีนี้หลาย ๆ คนจะบอกว่าเราไม่พร้อมแล้วพอไปสอบ mock exam ปุ๊บเนี่ยเห็นคะแนนไม่ดี มันจะทำให้เรารู้สึกท้อถอยบั่นทอนจิตใจ แล้วก็ทำให้เราอาจจะถึงไปไกลถึงขั้นที่คิดว่าเราไม่ติดของจริงแน่ๆ ก็เลยไม่ไปสอบดีกว่า พี่วีวีมองว่าประเด็นเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
คือคิดว่าไม่ต้องซีเรียสกับผลของ Mock Exam ขนาดนั้น เพราะว่าเรายังมีเวลาก่อนที่จะไปสนามจริงๆ ก็คือมันเหมือนเป็นการจำลองก่อนเฉยๆ เรายังมีเวลาที่จะเตรียมตัวแล้วก็พัฒนาขึ้นได้อีก
โอเคพี่วีวีก็คือมองมองในแง่บวกเนาะว่าเฮ้ยถึงจะได้คะแนนไม่เยอะ ก็ยังไม่ต้องท้อเพียงแต่ว่าให้ไปให้ไปมองดูว่า ตรงไหนกันแน่ที่มันยังไม่ได้อันไหนกันแน่ที่เป็นจุดอ่อนแล้วก็มีเวลาเพราะอันนี้เป็นแค่การจำลองเราก็มีเวลาที่จะไปพัฒนาปรับปรุงปิดจุดอ่อนตรงนั้น ก็เป็นการมองในเชิงบวกเนาะว่าอย่าอย่าให้คะแนนสอบ mock exam มาบั่นทอนจิตใจเรา ก็เป็นแนวคิดดีๆอีกอันหนึ่ง